รัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบสอง รัฐธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ซึ่งเกิดขึ้นจากเหตุการณ์รัฐประหารโดยคณะปฏิวัติวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ นำโดยพลเรือเอกสงัดชลออยู่ หัวหน้าคณะปฏิวัติ ยึดอำนาจรัฐบาล นายธานินทร์ ไกรวิเชียร นายกรัฐมนตรี เป็นรัฐบาลที่คณะของพลเรือเอกสงัดเคยแต่งตั้งขึ้นมาเองหลังจากการรัฐประหารเมื่อวันที่ หก ตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นการรัฐประหารซ้ำอีกหนึ่งครั้ง
เหตุของการยึดอำนาจ และการรัฐประหารซ้ำอีกหนึ่งครั้ง เพราะเกิดความขัดแย้งระหว่างคณะปฏิรูปการปกครอง กับรัฐบาลของนายธานินทร์ ไกรวิเชียร คณะปฏิรูปการปกครองเห็นว่า รัฐบาลมีแนวทางที่รุนแรงและไม่ยืดหยุ่น ทำให้ขาดความสามัคคีในหมู่ข้าราชการและประชาชน คณะปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน เกิดไม่พอใจกับนโยบายและการทำงานของรัฐบาล รวมถึงระยะเวลาการร่างรัฐธรรมนูญ ที่รัฐบาลกำหนดไว้ถึง สิบสอง ปี นานเกินไป รัฐบาลไม่อาจสามารถแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศได้ ทั้งในด้านเศรษฐกิจ สังคม และอุตสาหกรรม ได้ลุล่วงไปอย่างมีประสิทธิภาพได้ ทั้งในการปิดกั้นเสรีภาพความคิดเห็นของประชาชน
โดยผลจากการยึดอำนาจได้ยกเลิกรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า ที่ใช้อยู่ในขณะนั้น และมาใช้รัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ แทน มาจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จึงได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นฉบับถาวร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด แทน สรุปได้ว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ สิบสอง ธรรมนูญการปกครองราชอาณาจักร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีเวลาบังคับใช้ระยะสั้น ซึ่งได้ประกาศใช้วันที่ เก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบ มีอายุการใช้บังคับเพียง หนึ่ง ปี หนึ่ง เดือน สิบสาม วัน รวมจำนวน สามสิบสอง มาตรา สิ้นสุดใช้บังคับวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในไม่กี่เดือนต่อมา ก็มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ฉบับที่ สิบสาม ประกาศใช้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด